จุดเด้งกับจุดเข้ามันคือเส้นสีอะไร เส้นสีขาว มันคือขาวทั้งสองอัน จริงๆแล้วจุดเด้งกับจุดเข้าต่างกันแค่ว่า ถ้าเราจะเข้าชัวร์ๆก็คือเส้นอะไร เส้น100 200ใน time frame ตั้งแต่ 5 นาทีขึ้นไปนะครับ แต่ต้องมาแค่ครั้งแรกเท่านั้นถูกไหมหรือเส้นที่เป็นเส้น 14 เส้น 50 ตั้งแต่ time frame อะไรครับ H1 ขึ้นไป เราจะถือว่าเป็นจุดเข้า แต่ถ้าน้องใช้ผ่านวิ่งไปแล้วเยอะๆ อย่างนี้เราถือว่าเป็นจุดเข้าอีกไหม ไม่เข้าแล้ว เราจะกลายเป็นจุดเด้งแค่นั้นเอง อย่างอันเนี้ยเส้น100 M5 มันมาครั้งแรก อย่างนี้เราเป็นจุดอะไรอยู่ เข้า แต่ถ้ามันน้องวิ่งผ่านไปผ่านมา เราจะเปลี่ยนจากจุดเข้าเป็นจุดอะไรแทน จุดเด้ง มันก็จะเหมือนเส้นเด้งธรรมดาแหละ เส้นเด้งฟังผมดีๆนะครับ เวลาถ้าผมบอกว่าเส้นเด้ง พอคุณเทรดเก่งๆแล้ว เส้นเด้งทั้งหลายแหล่เหมือนเมื่อวานที่ผมให้เล่นคือเส้นเด้ง แต่การเล่นเส้นเด้งพี่ต้องรู้ก่อนว่ามันเทรนเป็นอะไร เทรนขาขึ้น พี่เล่นเด้ง buy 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 อย่างเดียว มันก็จะสามารถเล่นได้เป็นโซนซิ่งที่ผมชอบให้ซิ่งกัน นั่นคือผมพาเล่นในเส้นเด้ง การเทรด all time high นะครับจำหลักการเทรด all time high ไว้แม่นๆ คือ เมื่อไหร่ก็ตามผมสั่ง S ครั้งแรก เลขในยะมีเลข 5 กับเลขอะไร0นะครับ เดี๋ยวผมมีแถมให้ตอนท้ายแล้วกันเตือนผมด้วย เวลาเลข 5 กับเลข 0 อย่างเมื่อวานนะครับ เราเทรดเลข 5 เลข 0 แล้วมันลงครั้งแรกเล่นได้ แต่ถ้าเกินครั้งแรกไปแล้ว เราเทรดเลข 5 เลข 0 แล้วมันไม่ลงเว้ย มันไปเรื่อยๆ โดน SL ปุ๊บ เปลี่ยนหน้าเล่นทันทีเลิก ไม่เล่นแล้ว ไม่ S แล้ว ย่อ buy อย่างเดียว ดังนั้นการย่อ buy เมื่อวานถึงได้เปรียบกว่าการเล่น S แค่นั้นเองเคเรื่องหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้เราจะจำเป็นต้องใช้ด้วยนะครับ เป็นกฎพื้นฐานในการดูว่า เมื่อกี้มีคนถามว่าและเส้นเด้งเนี่ย ผมจะเข้า buy หรือเข้า sell จะถือได้นานหรือถือไม่ได้นาน คุณต้องรู้โครงสร้างให้เป็น ใครอ่านโครงสร้างไม่เป็น คุณจะไม่รู้เลยว่าตอนนี้หน้าไหนได้เปรียบ ถือดีไม่ถือดี โอเคไหม เพราะฉะนั้นฟังและดูท่องให้ได้นะครับ ถ้าน้องหลุด low เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ถ้าหลุด low break high หลุด low ก็คือไอ้ low กับ high ที่เมื่อกี้ที่เราเรียนถูกไหม ถ้าน้องหลุด low break high แปลว่าเขาบ่งบอกคือย่อ buy เดี๋ยวผมให้ดูกราฟนะครับ เป็นยังไงดูจากของจริงเลย หลุด low break high เราเตรียมย่อ buy ต่อมาถ้า break high หลุด low เด้ง sell เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พี่ต้องท่องสองประโยคนี้ให้ขึ้นใจ ตอนนี้สิ่งที่ quarter 3 quarter 4เขาใช้คือรูปแบบนี้ คุณต้องรู้ให้ได้ break high หลุด low เด้ง sell หลุด low break high ย่อ buy และที่เพิ่มตัวนี้โคตรสำคัญ หลาย ๆ วันเจอเหมือนกันหมดเลยคือ ถ้าน้องไม่ break high เคยเห็นกราฟไหมครับ เมื่อ 2 วันที่แล้ว อีกนิดเดียวมันจะ break high และอีก20จุด ไม่ break high แล้วเป็นไง ทุบดิ่ง <laughs> ดังนั้นถ้าน้องไม่ break high น้องจะกลับไปหลุด low ใน time frame นั้น ๆ ย้ำนะ น้องไม่ break high น้องจะไปหลุด low ใน time frame นั้น ๆ ถ้าน้องไม่หลุด low เหมือนกัน มันจะไป break high ใน time frame นั้น ๆ แล้วฟังดีๆอีกทีนึงนะครับ ถ้าน้องไม่ break high เขาจะไปหลุด low ใน time frame นั้นๆ ถ้าน้องไม่หลุด low ก็จะไป break high ใน time frame นั้นๆ เหมือนกัน แล้วเมื่อไหร่เราอยากจะเล่นได้อะรอให้มันผ่านไป 200 กว่าจุดก่อนนะครับ แล้วมันถึงจุดเด้ง เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าจุดเด้งแล้วเราจะเด้งยังไง เพราะไม่ใช่ว่าหุยมันจะถึง high แล้วมันหลุดลงมาก่อน กด S เลย เนี่ยเดี๋ยวมันกลับขึ้นไปล่ะ ใช่ครับ เลยประมาณ 200 จุดขึ้นไปก่อนนะครับ เราถึงจะกลับไปเล่นกับเขาอ่ะการดู high กับ low ในแต่ละ time frame ในแต่ละภูมิภาค ข้อสำคัญคือ เมื่อกี้ผมย้ำไปแล้วว่า ถ้าน้องกิน high หรือกิน low ในแต่ละ time frame เราเรียกว่า high กับ low พวกนี้คือเป็นอะไรครับ เม่า หรือเราเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวรับแนวต้าน เพราะฉะนั้นใครเล่นรับต้านคือรอให้ผมกินอย่างเดียวเลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้เนี่ย ถ้าน้องกิน high หรือกิน low ในแต่ละ time frame เราเรียกจุดนี้ว่าเรากินเม่า เราจะต้องเตรียม buy หรือ sell หลังจากเขากิน high กับ low ไปแล้ว 100 ถึง 300 จุด ถ้าน้องกิน high หรือกิน low ในแต่ละ time frame แล้วนะครับ ก็คือเวลาเขากิน high 1 M5 นะครับ หรือจะกิน high อะไรก็ตามนะครับ กิน low 3 M H1 อย่างเงี้ยครับ เราจะเตรียม buy หรือ sell นะครับ อยู่ว่ามันกินบนหรือกินล่างนะครับ เราจะเตรียม buy หรือ sell และระยะห่างนับตั้งแต่เส้น high เส้น low ไปตั้งแต่ 100 จนถึง 300 จุด SL เรากี่จุดคะ 400 นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้วางไม้แค่ประมาณ 100 ถึง 300 จุดนะครับ SL เราไว้ 400 จุดแค่นั้นเอง โอเค แต่ข้อ 2 ถ้าน้องมากิน high หรือกิน low ในแต่ละภูมิภาค ภูมิภาคในโลกนี้มี 3 ทวีป หลักๆที่เทรดทองคำนะครับ 1 ตอนเช้าคือภูมิภาคอะไรครับ เอเชีย ช่วงบ่ายจะเป็นภูมิภาคยุโรป เอเชียเริ่มในกี่โมงอ่ะจดไว้นิดนึงนะครับ ภูมิภาคเนี่ยนะครับ เช้าตื่นมาคือตี 5ตลาดเปิดตี 5ทุกวันนะครับ แต่เทรดได้ตอนกี่โมง ตี 5:15นะครับ ตี 5ไว้ให้คุณดูเฉยๆ ตี 5จนถึงประมาณ 3-4 โมงเย็นนะครับ ตลาดเอเชียจะปิดอยู่ประมาณนั้น ตี 5นะครับ จนถึงนู่นเลยครับ เปิดยาวประมาณ 10 ถึงประมาณ 4 ไม่เกิน 5 โมงเย็นนะครับ ตลาดจะปิดหมดแล้วนะครับ ของเอเชีย ยุโรปนะครับ จะเริ่มตลาดอยู่ประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3นะครับ จนถึงนู่นเลย 4 ทุ่ม เวลาของมันเลยนะครับ ตลาดคือเช้าคือเอเชียตั้งแต่ตี 5จนถึงประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ ยุโรปจะเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่าย 3
2 หรือ 3
ประมาณบ่าย 3ครับ ถึงประมาณสัก 4-5 ทุ่ม เพราะเวลาแต่ละเวลาเขาจะเหลื่อมล้ำของเขาเองนะครับ ตลาดอเมริกาจะเริ่มนะครับ ตั้งแต่เล่นกันมันทุกวันเลย 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มจนถึงตี 4เวลาที่เล่นง่ายและเร็วที่สุดคือเวลาตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึงไม่เกิน 4 ทุ่ม เป็นเวลาที่เทรดวิ่งไววิ่งแรงและวิ่งเร็ว สังเกตข่าวจะมีก็ตอนช่วงนี้แหละครับ ประมาณตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 4 ไม่เกิน 3 ทุ่มครึ่ง จะเป็นช่วงที่ข่าวจะออกเยอะ ยกเว้นข่าวประกาศทั้งหลายแหล่ที่ออกตอนตี 1เนี่ยรอดทรมานทุกทีเลย ตลาดมีอยู่ 3 ทวีปที่เราจะเล่นกันหนักๆนะครับ เราจะบอกกันอย่างนี้ว่า นิสัยของตลาดของการกิน high กิน low เพราะมันคือเม่าถูกไหม เวลาถ้าคุณฟังในไลฟ์ผมจะบอกเสมอว่า รอมันกินเม่าหัวดำ เม่าหัวดำคือ ตลาดเอเชีย เม่าหัวทองคือ ยุโรปไม่ก็อเมริกา หลักการของเขาเป็นแบบนี้เสมอฟังผมดีๆนะครับ ถ้าน้องมากิน high หรือกิน low ในแต่ละภูมิภาคคือโซนนะครับสามทวีปมี เอเชีย ยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ ก็คือการกิน high กิน low ในสามทวีปตัวนี้ ข้อแม้ฟังผมดีๆ หลักการของการกินมันจะเป็น cycle อย่างนี้เสมอ ฟังผมก่อนนะ ตลาดเอเชียเปิดตอนเช้าถูกไหม มันจะกินตลาดใคร มันต้องเอาชนะ อเมริกาเมื่อคืน เหมือนเมื่อกราฟเมื่อกี้ที่ผมให้ดูว่า อีกแค่ 200 จุดมันจะทำ all time high ที่อเมริกาทำไว้อยู่ถูกไหม ดังนั้นมันทำได้อย่างเดียวคือ กิน มันต้องเอาชนะไอ้หัวทองเมื่อคืนมันให้ได้ เพราะคราวที่แล้วมันก็กินเราอีก มันวนเวียน cycle อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นอเมริกา เอเชียกินอเมริกา ยุโรปต้องมากินใคร เอเชีย และสุดท้ายอเมริกาเปิดตอน2 ทุ่ม กินแม่งทุกคน อเมริกานิสัยอย่างหนึ่งคือไม่เคยยอมแพ้ เวลามันจะเล่นมันกินทั้งบนทั้งล่างเลย มันไม่กินข้างเดียวด้วย นะครับ ยิ่งมันมีข่าวด้วยนะ โอ้โห สวิงเอาตาย โอเค ดังนั้นผมเขียนไว้ว่าข้อแม้ข้อที่หนึ่งถ้าตลาดเอเชียยุโรปเราจะต้องเผื่ออะไรไว้ ฟังนะครับ เวลาตลาดเอเชียหรือตลาดยุโรป เราวางไม้เนี่ย เราต้องเผื่อ SL 400 จุด จากจุดที่เราวางหลังจากมันกิน high หรือกิน low ตั้ง SL ไว้นะครับ ก็คือการวางไม้เนี่ย SL ไว้ 400 จุด แต่ถ้าเป็นตลาดของอเมริกา USA ก็คือตั้งแต่กี่โมง สักตีสักทุ่มหนึ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับ ตีสักทุ่มหนึ่งขึ้นไป เราจะต้องเผื่อ SL ไว้ 500 จุด ฟังผมดีๆนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ดูจากซ้ายสุดก่อน โซนนี้คือโซนสีอะไรจ๊ะ สีเขียวถูกไหมครับ โซนสีเขียวจึงอาจจะเป็นเขียวเข้มก่อนนะครับ แล้วน้องลงมา ผมให้ดูจากหัวลูกศรผมก่อนนะครับ น้องลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับอ้อผมให้ดูฝั่งขวามือ พี่ เห็นตรงนี้กันทุกคนใช่ไหมครับ มันมีตั้งแต่เส้นอะไรบ้าง 14 M5 14 M15 เส้นอะไรก็ไม่รู้ มันอยู่กองกันอย่างนี้ ฟังผมดีๆนะครับ ปกติเส้นพวกนี้เราจะถือว่าเป็นเส้นอะไรครับ เส้นเด้งแล้วถูกไหม พอมันกองกันอย่างนี้ อย่าคิดว่ามันกองกันเยอะๆแล้วมันแข็งแรงนะครับ มันถือว่ามัน sideway อย่างหนัก จนเส้นพวกนี้มันกองกันเป็นจุดเดียว อย่างนี้เราจะไม่มองอะไรมันเยอะ มันถือว่ามันคือเส้นเส้นเดียวก็พอ มันเป็นแค่จุดเด้งจุดหนึ่ง พอนะครับ อย่าไปใช้อะไรมันเยอะตรงนี้แล้ว ดังนั้นนะครับ ผมให้ลองดูกราฟน้องย้อนลงมาเรื่อยๆ เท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 ลงมา เราถึงโซนอันดับแรกนะครับ ในโซนพี่เห็นอะไรอยู่ตรงนี้ low 3 M5 เพราะฉะนั้น ถ้ามันอยู่ใกล้โซนแล้ว ต้นโซนคุณควรทำไง รอกินก่อนแล้วค่อยวางไม้เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันแตะกิน นิดเดียวจริงๆ แล้วเป็นไงครับ บิน มันบินได้เร็วขนาดไหน มันจะบินหนีทันที เพราะสิ่งที่เจ้าไม่ชอบคืออะไรรู้ไหม คนเกาะ มันจะไม่ให้ใครตามมันทัน มันแตะนิดเดียวมันบินขึ้นทันทีเลย บินกี่จุดอะคิดดูจาก 2,510 ขึ้นไปเท่าไหร่ 2,520 มันบิน1,000 จุด มันบินแบบไม่รอใครเลยนะครับ วิ่งขึ้นอย่างเดียว ปื๊ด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 อย่างนี้เลยนะครับ แล้วขึ้นไปข้างบนมันเจอใครอีก High 1 M5 มันทำไงรู้ไหม กินปุ๊บ ทิ้งตัว ถึงไหม อ๋อ ยังไม่ถึง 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 อ่ะ พอมันไม่ถึง เมื่อกี้ผมเพิ่งสอนว่า ถ้าน้องไม่ยอมกินไฮ แปลว่าอะไรครับ สังเกตอีกนิดเดียวจะกินไฮไหม
สักกี่จุดเอง
ติดเดียวไหม อีกนิดเดียวเลย นะครับ พอมันไม่กินไฮจำไว้นะครับ มันจะกลับมากิน low คำว่ากิน low ของตัวมันเอง คุณดูก่อน low มันมีกี่ low ตรงนี้ มี low ตรงนี้หนึ่งอัน ถูกไหมนี่คือ low ของมันหนึ่งอัน มี low ตรงนี้อีกหนึ่งอัน เห็นไหมครับ น้องไม่ยอมกิน high มันเลยลงมาทำอะไร กิน low ตัวมันเอง นี่คือกินไหมคะ เนี่ยแหละ หลักการการกิน low มันคือกินแบบนี้ เห็นไหมอีกนิดเดียวเท่านั้นมันจะกินและมันไม่ยอมกิน มันหลุด low เลย นะครับ อย่างนี้แล้วมันเคยเด้งขึ้น โอเค นี่คือตัวอย่างเขา
กินแค่เฉพาะโลแรกอันนั้น แล้วมันไม่ยอมลงก็ถือว่ามันกินโลแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ กิน low แล้ว low ของตัวมันเอง มันจะเป็น low ตัวไหนก็ได้ อาจจะเป็น low เล็ก ๆ ตรงนี้ หรือ low ข้างล่างก็นี้ก็ได้ เมื่อกี้บอกเรื่องอ่ะย้อนทวนนิดนึงนะครับ ถ้ากราฟหลุด low break high ทำอะไร ย่อ buy ได้เปรียบ ถูกไหมถ้า break high หลุด low เด้ง sell ผมให้ดูตรงนี้นะ ดูแต่ละรูปให้เป็น
โล
กราฟตรงนี้คำว่า low กับ high คืออะไร คุณดูจากในกราฟเลยนะครับ นี่คือ high ของมันถูกไหม high คือจุดสูงสุด low คือจุดอะไรครับ ต่ำสุด อันนี้คือเรียกว่าอะไร high ตรงนี้เรียกว่า low ตรงนี้คือ high ตรงนี้เป็นอะไรด้วย ตรงนี้เป็น low นี่ก็คือ high low high เนี่ยดู น้องหลุด low คำว่าหลุด low คือจากเดิม low คือไส้พวกนี้น้องหลุดไหม หลุด low มาแล้ว แล้วเขาขึ้นไปเบรกอะไรครับ high เดิมเขาอยู่ตรงนี้ถูกไหม break high ได้ไหมเบรกก็คือทะลุขึ้นไปนะครับ เบรกคือทะลุขึ้นไป ทะลุ break high ขึ้นไปปุ๊บ หลุด low break high ย่อ buy นี่คือคำว่าย่อ buy ที่ผมบอกเวลาผมส่งโพย หลุด low น้องกำลังทำคือหลุด low break high ย่อ buy ได้เปรียบ หน้า buy ได้เปรียบก็คือ รอเขาย่อ ย่อลงมาก่อน แล้วค่อยหาที่ buy โอเคไหมคะ พอบางคนนะครับ ผมย้ำมาเลยนะ ไม่ใช่บางคนหลายหลายคนเลย พอผมบอกว่าหลุด low break high ย่อ buy ได้เปรียบ กูรู้แล้วกูจะ buy กู sell ก่อนแล้วกัน
เลย
ห้ามทำเด็ดขาดเข้าใจไหม เพราะบางครั้งมันย่อนี่นี่นี่ผมให้ดูนี่ หลุด low break high พอเราย่อ เอาเลยเว้ยย่อมา มันอยู่แค่นี้ เราไม่รู้ว่ามันย่อขนาดไหน กู sell ไปก่อนแล้วกัน แล้วอยู่ดีๆมันขึ้นไปเลยล่ะ นรกกินหัว โดนลาก ห้ามทำเราจะต้องมาเรียนการหาว่าย่อตรงไหน ผมให้เรียนโครงสร้างให้เป็นก่อน หลุด low แล้ว break high แล้วย่อลงมาเห็นไหมครับ จากตรงนี้ ย่อลงมาจริงๆอ่ะถ้าคุณเรียนไปแล้ว คุณจะต้องดูไส้ศึกให้เป็น ซึ่งฝั่งซ้ายมือมันมีไส้ศึกตัวหนึ่งเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่เราจะ buy กัน แค่นั้นเอง ไส้ศึกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนมันมีทั้งไส้ศึกสีแดงและสีเขียวพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะมาลองดูกันตรงนี้นะครับ หลุด low แล้ว break high ย่อมาเราก็คือ buy ขึ้นไปถูกไหมอ่ะต่อมานะครับ เสร็จแล้วน้อง sideway อย่างนี้มันไม่ทำอะไรให้เราเห็นนะครับ มาลองดูต่อ ตอนนี้น้อง break high ไหม คำว่า break high คือ high เดิมที่เรามองฝั่งซ้ายมือ ดูฝั่งซ้ายมือ มี high ตรงนี้ มี high ตรงนี้ break high ไหมได้ไหม เบรกได้แล้ว เพราะมันกิน high ตัวนี้ไปแล้ว break high แล้วเที่ยวนี้เทลงมาหลุด low ไหม low เดิมของมันคือ ตรงไหน นี่ก็เป็น low ก็ได้ ตรงนี้ low ได้ไหม หลุด low ไหมจ๊ะ หลุดลงมาเยอะเลย break high หลุด low อะไรได้เปรียบ หน้า sell แป๊บนึงค่ะ หน้า sell ได้เปรียบก็คือเรารอเขาเด้งขึ้นไปก่อน แล้วเราค่อย sell ลงมา นั่นคือตัวอย่างแค่นั้นเองนะครับ เวลาเด้งพวกนี้จะเด้งเยอะเด้งน้อยอยู่ที่แรงกราฟไม่ได้อยู่ที่เรานะครับ เราเป็นเม่าตัวเล็กๆที่จะเกาะคนรวยแค่นั้นเองนะครับ ถ้าก่อนอื่นผมถามก่อน ตัวนี้คือ high ไหม high อะไรก็ตามที่มันเป็นแหยมๆขึ้นมา เป็น high หมด ไอ้นี่แหยมๆไหมเป็น high อันนี้ high ไหมอันนี้ high ไหมใช่ไหม
เท่ากันตรงไหน
มันเท่ากันหมดไงมันไม่ได้มีหอคอยอะไรเลยถูกไหมอ่ะต่อมาไอ้นี่ก็มันกองกันอยู่อย่างเงี้ยมันเท่ากันอย่างนี้มันไม่มีแหยมๆก็จะไม่มี high แต่อันนี้ใช่ high ไหมตัวนี้ high ไหมอันนี้ high ไหมนะครับไอ้พวกมีแหลมๆปลายไส้เนี่ยเขาเรียกว่า high อ่ะเนี่ยมาลองดูต่อผมอันนี้ให้เป็นก่อน อันนี้ low ไหมอันนี้ใช่ low ไหมมีอันแท่งเดียวหยดโดดลงมาใช่ low ไหมไม่อันนี้ใช่ไหมใช่อันเนี้ยแหยมๆลงมานะครับ ต่อมาไอ้พวกนี้ไอ้ปลายไส้ยึกยักยึกยักเข้าหลายแดดนี่ใช่ low ไหมคะไม่ได้ใช่ low นะครับ low ของมันคือไอ้นี่เนี่ย low และนี่ก็ low โอเคไหมแต่พอยึกยักคึกยักไอ้พวกปลายไส้อย่างนี้ใช่ high ไหมครับ ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นตัวโดดๆขึ้นมา มันต้องเป็นแท่งแหลมๆขึ้นมา หรือแท่งมุดลงมาข้างล่างแหลมๆ อันเนี้ยถึงเป็นอะไร high ตรงนี้ใช่ low ไหมใช่นะครับ เพราะมันแหยมขึ้นมาถูกไหมตัวนี้ high ไหม high คือโขงนี้ทั้งโขงถูกไหมครับ นี่คือ high กับ low โอเคไหมอ่ะผมยกตัวอย่างต่อไป ผมให้พี่ดูให้เป็นก่อน เพราะถ้าดู high กับ low ไม่เป็น พี่จะดูไม่ออกเลย อันนี้ใช่ low ไหมนี่คือ low ถูกไหมนะครับ บนนี้มี high ไหม <laughs> มันเท่ากันทุกอันเลยถูกไหมอันนี้ใช่ low ไหม ใช่ไหมครับ มีแหลมๆไหม อันนี้ก็ถือว่าเป็น low อันนี้ low ไหม อันนี้ low ไหม low แต่พวกนี้มี low มี high ไหมระหว่างทาง ไม่มี อันนี้ใช่ high ไหมครับ ใช่ อันนี้ใช่ high ไหม มันหมดอยู่แค่นี้มันก็เป็น high ตรงนี้ low ไหมคะ low นะครับ อ่ะ ดูต่อ ดูให้เป็น ฝึกดู high ดู low ให้เป็นก่อน ขยับไหม ขยับแล้วนะ อันนี้ high ไหมครับ แต่ตรงนี้มันใช่ high ไหม มันเท่ากันเดะเลยอย่างนี้ไม่มี high ไม่มี low อันนี้ใช่ low ไหมครับ อันนี้คือ low อันนี้ล่ะ low เพราะอะไร มันมีหางโดดๆลงมาเลยเนี่ย เห็นไหมนะครับ ตรงนี้ high ไหม เห็นไหมมันโยดขึ้นไปอันเดียวเลย ต่อมาไอ้พวกนี้ใช่ high หรือ low ไหมครับ ไอ้พวกนี้ใช่ low ไหม ไม่ เพราะมันเป็นทางกลางทางเลย พวกนี้มันไหลลงมาเรื่อยๆ low คือตรงไหน ระหว่างตรงนี้กับข้างล่าง ข้างล่างเนี่ยถึงเป็น low โอเคไหมครับ ไอ้นี่ใช่ high ไหม ถ้านับทั้งโค้งอันเนี้ยเป็น high แต่ถ้านับเส้นเดียวอันนี้ใช่ไหม เพราะมันไม่ใช่ high สูงสุดถูกไหมในกลุ่มนะครับ อันเนี้ย high สูงสุดคือเส้นตรงนี้ และระหว่างทางพวกนี้ อันนี้ใช่ low ไหมครับ ใช่ อันนี้ก็คือ low อันนี้ high ไหม high เหมือนกัน และสองอันนี้มีอันนี้เป็น low อันนี้คือ low เหมือนกัน เพราะจิ้มอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ดูต่อไป ฝึกดูให้เป็นก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นอะไร low ตรงนี้เป็น อันนี้ high high มีสอง high เห็นไหมครับ เป็นแหลมแหลมโผล่ขึ้นมา อ่ะ ผมขยายให้ อ่ะ ผมขยายให้
อาจารย์ถ้าไฮมันน่าจะมีคู่ มันน่าจะมีคู่เขียวกับแดงด้วยเนาะ
แล้วแต่เลยครับ มันอาจจะเป็นแดงๆคู่เขียวๆคู่ก็ได้ครับ ใช่ครับ แค่เนี้ย ยอดอะ ยอดกับหุบเหว คิดง่ายๆ อ่ะมีแจโอ้ถูกต้องครับเป็นแจ อ่ะ ฟังดีๆนะครับ ตรงนี้เป็นอะไร แต่ตรงนี้ใช่ high ไหม ไม่ใช่นะครับ มันเท่ากันเลย มันไม่มีอะไรเลยเห็นไหม แต่ตรงนี้ใช่ low ไหม ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเท่ากันหมดเลย แต่ตรงนี้แหละ ตรงนี้เป็นอะไร low แล้วก็ไล่ไป อุ๊บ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 ก็คือตัวมุมนั่นแหละครับ ตัวเนี้ยมันเป็นอะไร Low นะครับ พอขึ้นไปมันเท่ากันหมดไหม อย่างเงี้ยมันไม่เป็น high เข้าใจไหมครับ แต่ตัวนี้เป็นอะไร Low ขึ้นไปตรงนี้เห็นไหมปลายไส้สุดอย่างเงี้ย มีปลายไส้ไหมเพียบเลยอย่างเงี้ยนะครับ เอากราฟชั้นนะครับ เนี่ยถึงตรงนี้ถึงเป็นอะไร high พวกนี้ไม่เป็น high ถูกไหมเพราะมันเป็นไงหมดเลย เท่ากันหมดเลย เราไม่เป็น high แต่พอลงมาตรงนี้เป็นอะไรโอ้โหเที่ยวนี้ทะลุขึ้นไปเลย กลายเป็นอะไรละ high และก็ทะลุลงไประหว่างทางพวกนี้ถือเป็น high เป็น low ไหมครับ ไม่เกี่ยว high ไม่เกี่ยว low แต่พอข้างล่างตรงนี้เป็นอะไรเลย low เข้าใจไหมยังครับ high กับ low ณเวลาปัจจุบันตรงนี้ หน้าอะไรได้เปรียบ ถ้าเราเห็นกราฟถึงแค่ตอนนี้เลยอะถูกต้องฟังดีๆนะครับ น้องขึ้นไป break high ถูกไหมแล้วลงมาทำอะไร หลุด low หลุด low จริงๆไหมหลุดแม่งทุก low เลยนะครับ break high หลุด low ดังนั้นจุดที่เราจะต้องเข้าคือเด้ง sell หน้า sell ได้เปรียบ เดี๋ยวเวลาเด้ง sell เราก็จะไปเด้งโดยหาจุดไส้ศึกแค่นั้นเองครับ